V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
สวัสดีครับ ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับใน V Reporter Presented by TrueMove H นะครับ เราจะมีเบื้องหลังความสนุกสนานในรอบของ Knock Out จาก The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ 2 มาฝากกันที่นี่นะครับ เริ่มต้นจากทีมของโค้ชแสตมป์กันก่อนเลย วันนี้ทีมนี้เขาจะมาเผยทีเด็ดในลูกทีมของเขาให้ฟังกันครับ ผมได้ข่าวว่าลูกทีมคุณพร้อมมาก
เมื่อกี้ซ้อมกันเพราะมากเลยซ้อมกันร้องดีทุกคนเลยครับคือรอบแรกก็ยังไม่ตื่นพอรอบสองก็พอปรับอะไรนิดหน่อยก็โอ้ออกกันทุกคน
ตอนซ้อม มี ถ้าถามจริงห่วงตรงไหน
ข้าจะห่วงความตื่นเต้นเพราะว่า Knock Out ไม่เหมือน battle นะคือ battle มันจะมีเพื่อนให้เราตอบรับ
ช่วยกัน
แล้วก็มองหน้ากันได้แต่ว่า Knock Out แบบเฮ้ยยืนตรงนี้แล้วเพื่อนก็รอดูเราอยู่อะไรเงี้ย ดูประสบการณ์จากทีมคนอื่นที่เขาแข่งไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน drop เหมือนกันนะบางครั้งอะไรเงี้ยยิ่งทีมผมเป็นทีมที่กลัวด้วย
จุดแข็งของทีมสแตม
ทีมผมเป็นพวกที่ สื่อสารได้ดีครับคือเขา มีความจริงใจเขามีความซื่อในการร้องเขาเป็นความมีธรรมชาติสูงมากนะครับดังนั้นการที่ถ้าเขาไม่ตื่นเต้นไม่มีอะไรมาบังสายตาเขากับคนอ่ะ มันจะทำให้เขาพาคนดูไปสู่จุดที่เขาต้องการจะไป คือเป็นทีมที่สัมผัสง่ายครับ
แล้วในส่วนของหน้าที่ของความเป็นโค้ชสแตมเติมอะไรให้ลูกทีมบ้างครับ
สิ่งที่ต้องเติมก็คือ ทำยังไงให้เขาขึ้นมาบนเวทีแล้วเนี่ยณเวลาที่มีอยู่อ่ะให้มันโชว์นั้นมันครบอ่ะ มีเริ่มต้นมีเล่าเรื่องมีจุดจบมีความประทับใจมีไคลแม็กซ์นะครับคนแบบน้องๆบางคนก็มีของเยอะมากเลยก็ใส่มาจนล้นบางคนก็มีแต่ว่าไม่กล้าใส่ใส่ไม่ถูกจุดก็สิ่งที่ผมพยายามก็คือว่าเหมือนผู้กำกับอ่ะตรงแรกๆอย่าพึ่งนะอั้นไว้ก่อนนะตรงนี้ปล่อยออกมาตรงนี้จบตรงนี้อะไรเงี้ยครับผมว่าสำคัญมากเพราะว่าเพลงมันเป็น ศิลปะที่มีมิติเรื่องเวลามาเกี่ยวนะครับมันไม่ใช่ว่ามองปั้งเดียวจบทั้งภาพมันเป็นแบบดำเนินไปก็ พยายามทำให้คนดูดำเนินไปกับน้องด้วยครับ
ฝากลูกทีมสแตมหน่อยครับในรอบน็อกเอาท์ฮะ
ทีมผมจริงใจน่ารักซื่อสัตย์กับการร้องทุกคนนะครับก็อยากให้ทุกคน เปิดหัวใจฟังเขาเพราะว่าเขาเปิดหัวใจร้องแล้วครับผม